ความรู้สึกตัวหรือสติคืออะไร ถ้าจะตอบด้วยแง่มุมที่ทันสมัยหน่อยก็อาจพูดได้ว่า สมองคนเรามีการทำงานอยู่ด้วยกันสองระบบ หรือสองโหมดค่ะ อย่างแรกคือโหมดความคิด ซึ่งใช้ในการเรียน การทำงาน และการดำเนินชีวิตตามปกติ กับอีกระบบหนึ่งคือโหมดรู้สึกตัว ที่สมองรับรู้ข้อมูลผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อย่างมีสติ เห็นการสัมผัสรับรู้ข้อมูลนั้นๆ แล้วไม่ปรุงแต่งต่อ เปรียบได้กับคนนั่งอยู่ริมแม่น้ำ มองดูน้ำไหลผ่านไป โดยไม่กระโดดลงไปเล่นน้ำให้ตัวเปียกค่ะ ขณะที่สมองในโหมดคิด จมอยู่กับการจำลองภาพอดีต อนาคต สลับกันไปมา ส่งผลเป็นสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนสมองในโหมดรู้สึกตัว จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันเท่านั้น คำว่าความรู้สึกตัวหรือสติในภาษาจีน จึงประกอบด้วยคำสองคำ คือใจและปัจจุบันค่ะ ในแง่หนึ่ง สมองในโหมดคิด เป็นการมองทุกอย่างจากตัวเราออกไปยังโลกภายนอก เราจึงไม่เห็นตัวเองขณะที่เผลอคิดเรื่องต่างๆ ขณะที่สมองในโหมดรู้สึกตัว เป็นการถอยออกมามองเห็นตัวเรา กระบวนการคิดและโลกภายนอกไปพร้อมๆกัน ตลอดชีวิตของคนส่วนใหญ่ สมองมักทำงานอยู่ในโหมดคิดโดยอัตโนมัติแทบจะตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตาย ทำให้ไม่มีโอกาสรับรู้ความจริงจากการทำงานของสมองในอีกโหมดหนึ่งอย่างน่าเสียดายค่ะ การใช้สมองในโหมดรู้สึกตัว หรืออาจเรียกสั้นๆว่าโหมดรู้ เป็นสิ่งที่ต้องกระตุ้น ต้องฝึกฝน หากสมองในโหมดนี้ถูกกระตุ้นให้เข้ามาทำงานทดแทนโหมดคิดอย่างต่อเนื่องเพียงพอ เราจะสามารถเห็นกระบวนการทำงานของการรับสัมผัส ความคิดและอารมณ์ จนทำให้เข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติ ชนิดที่ไม่มีทางเข้าถึงด้วยสมองในโหมดคิดได้เลยค่ะ